ต่อไปของท่านอาจารย์ณัฐพลบัวพันธ์
เรียนอยู่ใน
อันนี้คือ คอมพิวเตอร์นะ คอมพิวเตอร์ จะเอาไปสอนที่ โรงเรียนส้มป่อยพิทยาคมนะคะ อันนี้มันจะเป็นอย่างแบบนี้นะ เท่าที่คุยกันก็คือ อาจารย์เขาได้จัดการเรียนรู้ไปเรียบร้อยแล้ว จนกระทั่งเด็กสำเร็จแล้ว ก็คือคำว่าสำเร็จคือสามารถทำหนังสั้น ไปประกวดจนได้รางวัลแล้วใช้สอนไปแล้วนะคะ ทีนี้เหมือนเราจะเอางานเก่าเนี่ยมาปรับใหม่ ให้เป็นไปตามลักษณะ C9 นึกออกไหมคะ อันที่หนึ่งก็คือคำว่าสื่อผสมเนี่ยนะ มันเหมือน มันเก่าอะเข้าใจนะ มันจะเป็นคำที่เก่ามากคำว่าสื่อผสม
มัลติมีเดีย
อาจารย์ยังไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่ามันเป็นภาษาเก่าอ่ะ อันที่สองก็คือ ที่เขาจะต้องผ่าน เขาใช้กระบวนการ4อะไรนะ 4P
4P ครับ
อ่ะสมมตินะ 4P with Multimedia 4P แล้วก็ Multimedia Multi ตัว M M M 4PMM 4PMM
CPMM
4PMM Multimedia โอเคนะคะ แต่นี้ อาจารย์ใช้คำนี้ไม่ได้ การเรียนรู้เชิงปฏิบัติการสร้างเนี่ยไม่ได้ เพราะงาน C9 คือเราจะสร้างเรื่องใหม่ให้กับโลกนึกออกไหมอาจารย์กำลังจะทำวิธีสอนแบบใหม่ให้กับโลก เพราะฉะนั้นชื่อเรื่องมันจะเป็นการพัฒนาแบบของคนแรกเนี่ย การพัฒนา รูปแบบ การจัดการเรียนรู้ 4PMM เพื่อพัฒนาความสามารถในการสร้างภาพยนตร์สั้นนักเรียนชั้นโอเคไหม เอาใหม่นะคะ การพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ 4PMM เพื่อ สร้าง ความสามารถในการผลิตภาพยนตร์สั้น นักเรียนชั้นมัธยม14ส้มป่อย โอเคไหม อันนี้เป็นชื่อเรื่อง ถ้าชื่อเรื่องแบบนี้อาจารย์โดนตีตั้งแต่แรกแล้ว มันไม่ว้าวอ่ะ นะคะ และที่สำคัญห้องนี้ทั้งหมดอ่ะต้องมาเรียนเรื่องคำว่าการพัฒนารูปแบบค่ะ ว่ามันทำยังไง แล้วครูจะให้ชื่อ คนแต่งตำราไปคุณไปค้นเองนะ เดี๋ยวจะให้ บทที่สองอ่ะ